สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บผักเหมือนเดิมค่ะ ผักพี่น้อง ผักเอ่อ นี่น่ะ ผักขมเนาะ ถ้าบ่เก็บ เขาก็จิแก่พี่น้องต้องฟ้าวเก็บ ผักหลายอีหลี หน้าฝนนี่ผักบ่อึดบ่อยากบ่ต้องปลูกเด้อพี่น้อง บ่ต้องปลูกให้เสียเวลา <laughs> มีแต่ยอดงามๆ ผักหลายขนาดมื้อนี้พี่น้องสิพาไปเก็บผักนำกันจ้า ทางนี้ก็มี ผักหอมพี่น้องปลูกทั้งหญ้าทั้งหยังเต็มเลย แต่ก็บ่เป็นหยังดอก หอมก็เกิดแต่หอมเนาะหญ้าก็เกิดแต่หญ้า กินนำกันไปโลด อืมอันนี้ผักอยู่ในป่าหอม ผักกาดก็มีอ้อมๆข้างป่าหอมพี่น้อง บ่ต้องให้เสียพื้นที่เลยเอาขอบขอบไป หดหดน้ำก็หดพร้อมกันเลย อันนี้ก็จะเป็นผักกาดเบิ่งแมว แมวมากัดกันอยู่ต้นหญ้าหมดเลยมุนหมดอุ้ยปุ้ยเลย <laughs> ดูดู โอ้ย ทางนี้ก็สิเป็นอัน ผัก ผักปังพี่น้องผักปังยอดงามงาม บ่ต้องไปเฮ็ดค้างเด้อพี่น้องเฮ็ดแบบนี้แล้วก็เด็ดยอดเพิ่นบ่อยๆยอดงามขนาดพี่น้อง พามาเก็บ ยอดผักปังนำ อืมเอายอดน้อยๆนำพี่น้อง กระเทินเก็บเนาะ แมวมาแล่นในคุ้มกัดกันโอ้ยลูกมูลอุ้ยปุ้ยเลยผัก อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยแตงไทย ยอดงามขนาดเลยพี่น้องจะไปฮอดไสบ่นี่อุ้ยดูดิ ยอดงามขนาด ผักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย บ่ได้ขายก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เอาแค่ได้กินไปก่อน ผักขมอันนี้คือผักขม ยอดงามเนาะถ้าบ่เด็ดเขาก็จิแก่แล้วก็เราก็บ่ได้กิน กินมันก็สิเป็นดอกเนาะพี่น้องถ้าถ้าเด็ดแบบนี้แล้วเขาก็สิบ่เป็นดอกก็สิเป็นแต่ยอดอย่างเดียว มาทางนี้ ทางนี้ก็มีดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวงามๆก็เด็ดคือกันพี่น้อง เอาไปกินเลย ดอกกระเจียวกำลังออกดอก ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็มีจ้า อันนี้อันนี้นี่ปลาปลากระเจียวปลานี่คือเอาเม็ดมาปลูกพี่น้องแพร่อันเพาะเพาะเม็ดเนาะ แต่ว่ากว่าจะได้อู้นานมาก กว่าจะได้เป็น ปลาดอกกระเจียวปลานี่จะนานมากๆอันนี้จะอยู่หลังบ้าน ดอกกระเจียวปลากระเจียวนี่จะอยู่หลังบ้านเพราะว่า เอาเพาะเม็ดจากหน้าบ้านมาปลูก จะประมาณนี้เขาจะเป็นต้นเรียวๆเนาะ ต้นบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง แต่ก็ได้กินดอกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นผักขมพี่น้อง ยอดงามขนาด ต้องเก็บใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็แบ่งมาลวกกินเนาะ จะบำรุงกระดูกได้ด้วย บำรุงข้อ โอ้ย บอกขึ้นมา จิ้มพริกป่นปลาทูเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บขนาด สวยงามมากเลยค่ะ ก็อยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนำเนาะ ของที่เกิดธรรมชาติถึงที่บ่ได้สวยหรูแต่ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้อง เก็บผักขม ถ้าบ่เก็บก็เป็นดอก เฮากินบ่ทันก็เป็นดอก อยู่ทางหลังบ้านทางพู้นก็เต็มเลยนะพี่น้อง บ่อึดเลย ถ้าหน้าฝนมาแล้ว เวลาหน้าหน้าแล้งเนาะเฮารดรดน้ำบ่ทันก็ ก็ตาย ก็แห้งเหี่ยว หม้องใดถึงน้ำเนาะน้ำถึงก็ได้รดได้กินหมดปีพี่น้อง เก็บสามสี่ต้นนี่ก็เต็มกะละมังแล้วพี่น้อง แต่ว่าต้องเก็บให้หมดเพราะว่าถ้าบ่เก็บให้หมดเขาก็เป็นดอก ก็คือเก็บทีเดียวพร้อมกันเลย มื้อหลังหลังบ้านก็ค่อยมานั่น มดมดเขาจะมาเจาะกินใบ ใบก็จะหงิก เฮ้ยเดี๋ยวหล่น หล่นกะละมังแล้วพี่น้อง เก็บไปเลยจ้า สิ่งใดที่เฮากินได้เฮาเก็บกินเด้เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เป็นธรรมชาติเกิดมาเอง อร่อยเองกินเอง ไม่ได้ปลูกแต่เขาเกิดมาแล้วเราก็ดูแลเขาเขาก็เราก็ได้กินแบบนี้ อันนี้เขาเกิดเองแล้วก็เราก็รดน้ำให้เขาเนาะเนี่ยถ้าปล่อยไว้นานๆก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง จะเป็นดอก อันไหนที่ว่าเราสิตั้งใจเอาเม็ดให้เขาแก่ๆเราก็จงไว้ต้นหนึ่งแล้วเราก็ ค่อยเอาเอาเม็ดเขามาเพาะ อีกที่หนึ่งเนาะ จะอยู่ที่เดิมเพราะว่าต้นนี้เขาก็จะแก่ไปเรื่อย แฮ่งเก็บแฮ่งเพลินเด้พี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะคะวันนี้พามาเก็บผักค่ะ เก็บผักหลังบ้านหน้าบ้านก็หมดแล้วแปลงนึง <laughs> เก็บเก็บทำสลัดกินกับอันเมี่ยงมีมื้อวานนี่แปลงนั้นหมดแล้วพี่น้อง <laughs> จะไปขุดปลูกใหม่อยู่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายขอบคุณนะคะ